สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม วันนี้ยายวาดผ้าออกมายาง ซ่องปลาคือเก่าค่ะพี่น้อง ให้ให้อาหารปลาค่ะพี่น้อง ให้อาหารปลาที่หน้าหมู่บ้าน อ่างความย่ามหน้าหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แวะมาดูปลาแวะมาให้อาหารปลาค่ะ แล้วเราก็จะมาชมภาพบรรยากาศสวยๆในคลองด้วยนะคะ ยายวาดเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆให้เบิ่งกันค่ะพี่น้อง ข้างคลองข้างคลองเลยค่ะ ข้างคลองน้ำข้างคลองน้ำในบึงก็จะมีดอกบัวสวยๆค่ะพี่น้อง ดอกบัวสวยๆต้นดอกแค่ต้นแค่หน้าแล้วก็มีต้นซ้ำซาต้นจำจุลีเนาะค่ะเนาะ เป็นแถวเป็นแนวไปค่ะยายวาดมาให้อาหารปลาค่ะนี่ค่ะพี่น้องมาดูว่ามีไหม ตรงนี้จะมีแต่ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะพี่น้องนี่มีเต่าขึ้นมาอีกแล้ว เต่าเต่าเต่าค่ะพี่น้องเห็นปะคะ เต่าพุบโผพุบโผ มันทำหัวพุบโผพุบโผไปไหนแล้วอามากินข้าวกันเร็ว ภาพตรงนี้จะมองเห็นไหมน้อ เดี๋ยวเอาข้าวมาให้ปลาค่ะ ข้าวมาให้ปลาค่ะ มามากินข้าวมากินค่ะ มากินข้าวกันเร็ว เห็นบ่พี่น้อง อู้หูอู้หู เห็นไหมคะภาพย้อนแสงบ่คะพี่น้อง เอาเอาเอาข้าวมาให้ค่ะพี่น้องเอาข้าวมาเลี้ยงเขาค่ะตัวน้อยหน่อยเลี้ยงเขาไว้ให้ตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเต่า เต่าตัวใหญ่ไปไหนเนี่ยวันนี้มีแต่เต่าตัวเล็กอุ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไงพี่น้อง ไปโผล่ทางโน้นตัวหนึ่ง มาทางนี้เร็วมากินข้าวเร็วตรงตรงนี้มีตัวเล็ก ตรงนี้มีเต่าตัวเล็ก นู่นไงนู่นไงนู่นไงมาแล้วมาแล้วโอ้ตรงนี้มีเต่าตัวเล็ก มาเร็วมากินข้าวเร็วมากินข้าวเร็ว มาเร็วมาเร็วรวมตัวกันมากินข้าวก่อนเร็ว เต่าจ้าเต่าไปไหนไปไหนมีสองสามตัวเลยนะเต่าเนี่ย มามาเข้ากล้องหน่อยเร็วเป็นดาราให้หน่อยเร็ว เต่าเต่าเต่า เต่าเต่าเต่าไปไหนกันล่ะไปไหนล่ะเมื่อกี้เห็นอยู่พุบโผพุบโผอยู่นะ เมื่อกี้เห็นพุบโผพุบโผนี่ไงมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเข้ากล้องหน่อยเร็วอาหารอาหารอาหารเร็ว มากินอาหารกัน ยังไงค่ะ มามามา โอ้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยไปไหนกันหมดล่ะ เมื่อกี้ตัวหนึ่งไปไหนล่ะ ข้าว ข้าวให้เต่ากินไป เลี้ยงเต่าให้โตเลี้ยงเต่าให้โต วิน่ารักจังเลยจ้าน่ารักจังเลย โอ้สวยงามค่ะสวยงามสวยงาม เต่าค่ะเต่า <laughs> เต่าเต่าน้องบอกเต่าเต่า เต่าเต่าเต่า เต่าเต่าเต่า เต่าเต่ามามา เต่าเต่าเต่าแต่ปลานี่หลายเป็นหลายพี่น้องแต่ว่าปลาตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ ปลาเยอะแต่ตัวเล็ก เต่ามันก็มีหลายตัวด้วยค่ะพี่น้องมันไปใส่เบิดละ เมื่อกี้ลอยมาสามตัว แต่ว่าเขาไม่ยอมโผล่หัวขึ้นมา แต่ตัวนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ เข้ากล้องให้เลยอ่ะกินข้าวกินข้าว กินข้าวเร็ว ข้าวเร็วกินข้าวเร็ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้น่ารักจริงๆเลยมาคุยกันด้วย มาคุยกันด้วย น่ารักจัง โอ้ยกินข้าวลูกกินข้าวโอ้ยรู้เรื่องนะเนี่ยดูดิดูดิดูทำหน้าดูทำหน้า น่ารักจังเลย กินข้าวเร็ว กินข้าวกินข้าว เอาข้าวมาให้กินเร็ว ปลาก็มาเยอะค่ะพี่น้องอุ้ยนู่นไงเต่านู่นไงเต่าลอยอยู่นู่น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 ไม่ยอมเข้ามาเลยนู่น มีหลายตัวอยู่เด้อพี่น้อง อ่าลูกมากินข้าวกันเร็ว กินข้าวกันเร็ว มารวมตัวกินข้าวกันเร็วอุ้ยเต่าตัวนี้น่ารักอ่ะ น่ารักน่ารัก มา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 กินข้าวเลย กินข้าวกันไหม โอ้ยมาเป็นดาราหน้ากล้องให้เลยไม่ยอมไปไหนเลย มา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  ปลาก็มากินเร็วปลาก็มากินเร็ว ปลามากินข้าวเร็วจะได้ตัวใหญ่ๆเร็ว ปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะๆนะมากินมากิน เต่า เต่าตัวนี้น่ารักมากเลย ปลาหลายด้วยค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวน้อยหลาย ตัวเล็กมันอยู่ใต้น้ำ ปลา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 หลายค่ะ ปลาเยอะ เต็มคลองเลยค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยโตกำลังสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ ตัวกำลังจะใหญ่แล้วตัวกำลังจะโตแล้วพุ่น ตัวใหญ่ไม่ยอมมา เอาไปยึดใต้ใบบัวค่ะพี่น้อง เต่าตัวนี้น่ารักจริงๆเลยเป็นดาราหน้ากล้องให้เลยเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง น่ารักน่ารักเนี่ย อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่เนี่ย เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรตัวใหญ่ๆแต่เขาไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเนาะเต่าเนาะ เนาะเต่าเนาะ คลิปนี้ดูเต่ากันแล้วกันพี่น้อง คุยกับน้องเต่าดีกว่า เนี่ยเขาไม่ไปไหนเลยเนี่ย คุยกับเต่าดีกว่าคุยกับเต่าดีกว่า เห็นไหมเห็นไหมนี่เขามาคุยด้วยพุกโผล่พุกโผล่เนี่ย เนี่ย เห็นไหมน่ารักมาก ปลาพี่น้องปลาปลาสังเกตดูปลาด้วยค่ะเด้อหลายค่ะ ปลาเยอะจริงๆ ปลาเยอะมากๆแต่เขายังไม่ตัวใหญ่นะพี่น้องเนาะเขายังตัวน้อยๆอยู่ค่ะ เสียงดังด้วยค่ะเด้ออย่าว่าอยู่ป้อมยามค่ะ คลองเล็กๆป้อมยามหน้าหมู่บ้านนะคะพี่น้อง คลองบัวแดงไปถึงนู่น ยายวาดมาท่ายแหละที่นี่เต้ามาเขากล่องให้ยายวาด มาเป็นพระเอกให้ยายวาด น่ารักที่สุดเลย น่ารักจุงน่ารักจุงนี่เขาไม่ยอมหนีค่ะพี่น้อง ยังไงคุยกันได้คุยกันรู้เรื่อง มากินข้าวเนาะกินแล้วอิ่มท้องเนาะ กินแล้วอิ่มท้องตัวโตๆนะคะ กินกินค่ะกินนี่ปลาพี่น้องสังเกตเห็นปลาตัวน้อยปลาหลายหลายอีหลี คนเต้าลอยอยู่ในพื้นน้ำหมดพี่น้องไม่ยอมโผล่ขึ้นมามีตัวเดียวนี่ขึ้นมาอยู่หน้ากล่องให้ยายวาด เนี่ยค่ะมีตัวนี้สู้กล้องได้ สองตัวนั่นน่ะอยู่มุดน้ำอยู่นู่นไม่ยอมขึ้นมา พี่น้อง ตัวใหญ่ไม่ยอมมาปลาอยู่นู่นตัวใหญ่อยู่ทาง ทางทางข้องทางผุนนะคะนะอีไตใบบัว เขาจะไม่ยอมมา ไม่สู้กล้องเหมือนเต่าเลย เนี่ยเต่าตัวนี้สู้กล้องมาก อ่าอ่าอ่าปลามากินอาหารเร็ว อาหารเร็ว มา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  กินอาหารกัน เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เขาไม่ยอมเข้ามาค่ะพี่น้อง ตัวเต่าตัวนี้เราไม่ยอมหนี เต่าเต่าเต่า เก่งมากเลยเต่าตัวนี้ไม่ยอมหนี ค่ะ น่ารักที่สุด ไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนยายวาดเนี่ย เนี่ย น้องเต่าน้องเต่าน้องเต่าลูกเต่าลูกเต่าลูกเต่าดูปลาสิพี่น้องดูปลา ปลาตัวน้อยๆนี่หลายขนาดเลย เนี่ยเต่ามาคุยกับยายวาดเนี่ยเต่าไม่หนีเลย เต่ามีหลายตัวแต่ไม่ยอมเข้ากล้องมีตัวเดียวเข้ากล้อง เนี่ยมีตัวนี้แหละค่ะบ่ย่านกล้องค่ะพี่น้อง แล้วไม่กินข้าวแล้วก็มาโผล่หัวขึ้นมา คุยกันรู้เรื่องเลยเนี่ยเนี่ยนานนั่นกินเสร็จแล้วก็ขอบคุณด้วยใช่ไหม ขอบคุณที่เอาข้าวมาให้กินใช่ไหมดูปลาน้อยปลาใหญ่เยอะมาก ฝูงปลาฝูงปลาก็เยอะค่ะพี่น้องมากมายเยอะแยะ นี่ คลิปนี้เต่าเป็นพระเอกให้ยายวาดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เต่าเต่าเต่าเนี่ยคุยกับยายวาดรู้เรื่องเนี่ยกินข้าวอยู่เนี่ย ทำหัวพุบโผพุบโผอยู่เนี่ยคุยกันรู้เรื่องนะ คุยกันรู้เรื่องเนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยปลาก็มาเต็มอยู่ข้างเต่าเนี่ยค่ะพี่น้อง ปลาตัวน้อยๆเด้อค่ะเด้อ ปลาตัวเล็กปลาหางนกยูงเนี่ย ปลาซิ่วปลาหมอปลานิล ปลาไอ้ ปลาอีหยังก็เขาเอ่ยปลากระเดิดเนี่ยพี่น้องหลายขนาดเลย ปลาเล็กปลาน้อยเยอะแยะมากมายค่ะ แต่เต่าไม่ยอมหนีเต่าคุยกับยายว่ารู้เรื่อง เนี่ยเห็นไหม เขากินแล้วเขาก็ขอบคุณแล้วก็พอกินข้าวทีก็จะโผล่หัวขึ้นมาคุยเลยเนี่ยน่ะ อิ่มแล้วก็จะไปใช่ไหม อิ่มแล้วก็จะขอบคุณจะไปใช่ไหม อิ่มหรือยังคะ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วจะไปแล้วใช่ไหม อุ้ยทำไมดีอย่างเงี้ย รู้เรื่องอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากินข้าวเนี่ยพี่น้องพอเขาได้กินข้าวแล้วเขาก็จะโผล่หัวขึ้นมาคุยน้ำเนี่ยค่ะนั่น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  รู้เรื่องจริงเลยเต่าตัวเนี้ย เอ้ยน่ารักน่ารัก ดูปลาไปด้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อปลากะหลายหลายค่ะ ปลาปลาปลาเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ตัวน้อยหน่อยๆแต่ว่าตัวใหญ่ก็มีแต่เขาบ่มาเนาะค่ะเนาะ เยอะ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 ตรงวันนี้วันนี้เอาไปแล้วอิ่มแล้วไปแล้วขอบคุณแล้วไปแล้วเหรอคะ ขอบคุณแล้วไปแล้วเหรอคะ เต่า เต่ามีหลายตัวด้วยพี่น้องแต่ว่าโผล่ขึ้นมาคือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ชมปลาไปแล้วนะคะชมปลาเล็กปลาน้อยไปนะคะเต่าไปแล้วค่ะอิ่มแล้วขอบคุณไปแล้วค่ะ อิ่มแล้วก็ขอบคุณไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณยายวาดก็ไปแล้วค่ะ ปลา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 น้อยปลาใหญ่ แบกว่ายเขามากินอาหารกัน นู่นเต่าอีกตัวหนึ่งนู่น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 อยู่ใต้น้ำนู่นค่ะตัวใหญ่นะคะ ปลาก็เยอะปลาก็แย่ ปลาก็เยอะนู่นเต่าตัวหนึ่งโผล่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ นู่นเต่าอีกตัวหนึ่ง นะคะพี่น้องลอยอยู่ โน่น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 กำลังมากำลังมา นะกำลังว่ายน้ำมา จะมาขึ้นโผฝั่งนี้ไหมน้อนี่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  นะคะพี่น้องฟังหน่อย เขาอยู่ใต้น้ำอ่ะพี่น้องเขาก็ขึ้นมามีเต่าอยู่สามตัวเนาะที่ยายวาดเห็นอยู่นี่เนาะ มีเต่าอยู่สามตัวแต่เขาไม่โผล่ขึ้นมาค่ะ ดูปลาไปนะคะดูปลากันก่อนนะคะ พระเอกนู่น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 ไปโชว์อยู่นู่น ไปโชว์อยู่นู่นเอาไปแล้วว่ายน้ำไปละว่ายน้ำไปกอบัวละนะนู่นนู่นนู่นเข้ากอบัวไปละ เข้าบัวบอยเข้าไอ้ไอ้กอบัวแดงเข้าไปแล้วไปแล้วพระเอกเรา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพระเอกไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว หลายอีดีเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาตัวน้อยเนาะค่ะเนาะถ้าตัวใหญ่นี่สิหลายขนาดเลยนี่ เนี่ย ถ้าเขาตัวใหญ่มันจะมาก เนี่ย เดี๋ยวยายวาดจะเปลี่ยนมุมกล้องเดี๋ยวยายวาดจะไปด้านโน้นบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่น้อง ว่าจะเห็นปลาแบบนี้ไหม เดี๋ยวยายวาดลองเปลี่ยนดูนะคะคลองนี้มันจะยาวไปถึงนู่นนะคะ นี่ ยายวาดนั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองไปที่ ด้านข้างต้นแค่บ้างนะคะเนาะว่าสิเห็นภาพปลาบ้างนะคะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ด้านนี้ก็มองเห็นอยู่นะคะ นะ ใครยายวาดไปทางโน้นมันก็สิเล่มาทางนี้ได้บ้านที่นี่ ปลาเขาจะกลัวยายวาดไง แต่ถ้ายายวาดไปนั่งด้านโน้นปลาก็จะมาอยู่ด้านนี้ถ้ายายวาดไปด้านนี้ปลาก็จะไปอยู่ด้านโน้นมีแต่ตัวน้อยๆมากินข้าวกันค่ะพี่น้อง อยู่ใต้พื้นน้ำนี่ขึ้นหลายเป็นหลายอีหลีค่ะเยอะมาก ปลาเล็กปลาน้อยนี่ เขาจะมากินข้าวที่ยายวาดเอามาหวานให้เนี่ย เนี่ยตัวนี้น้อยเนี่ยพี่น้อง หลายอีหลีเด้อค่ะเด้อ ตัวใหญ่เอ้ยกล้องก็ได้ตัวใหญ่จะไม่ยอมโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นมาเบิ้งคลิปยายวาดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามาดูคลิปยายวาดจะเจอแต่ปลาตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ มีเต่าเป็นพระเอกช่องด้วย เต่าเต่าเต่าปลานิลปลาหมอ แล้วก็ปลา ซิวปลาหางนกยูงแล้วก็ปลา เอ่อปลากระดีนะคะปลากระดี มีแต่รุ่นเล็กๆมีแต่เบอร์เล็กๆเบอร์ใหญ่ๆไม่มาเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นแต่ตัวน้อยๆนะคะใต้น้ำน่ะเต็มเลยค่ะ สังเกตดูดีๆค่ะมองอย่างนี้มันเหมือนจะไม่เห็น แต่ว่าใต้น้ำนี่ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง ใต้น้ำนี่หลายนี่กระจายไปทั่วคลองเลยค่ะ มองอย่างนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ทั่วคลองเลยนะคะเขาอยู่ทั่วคลองเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมองไปเห็นบ่คะเห็นบ่คะ นี่ เขาสิกระจายกันไปอยู่ทั่วคลองเลยเนาะค่ะเนาะหลายอีหลีค่ะ ยายวาดก็อดถ่ายไม่ได้ยายวาดว่าจะมาให้อาหารเฉยๆนะคะ ยายวาดว่าจะมาให้อาหารเขาเฉยๆแต่พอเห็นภาพแล้วยายวาดก็อดถ่ายไม่ได้ค่ะ อดถ่ายบ่ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ต้อนน้องอีกก่อนค่ะพี่น้อง ภาพปลาตัวเล็กนะคะปลาตัวเล็ก ภาพปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะๆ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  ค่ะมันอยู่ห้วยบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย มันสิมีว่าแบบนี้เนาะ มันหลายดีค่ะ แต่ตัวเล็กค่ะตัวใหญ่ไม่มีค่ะ ตัวใหญ่เขาไม่มีมีแต่เขาไม่มาค่ะพี่น้องเขาไม่ยอมมาให้ยายวาดถ่ายภาพ เขาไม่โผล่ขึ้นมาเลย พอยายวาดไปก็จะมากินข้าวนะคะจะโผล่ขึ้นมากินข้าวแล้วก็กลัว ตอนนี้มีแต่ปลาตัวเล็กมากินค่ะพี่น้อง หลายค่ะ แต่ภาพที่ยายวาดถ่ายไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะมันแดดค่ะพี่น้องยายวาดถ่ายตากแดด เพื่อไปให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้คลิป เพื่อสิได้งานส่งเจ้านายเนาะค่ะเนาะ หาคลิปหาคลิปกับพี่น้องเก็บภาพปลาตัวเล็กตัวน้อยค่ะ หลาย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  ภาพปลาตัวเล็กตัวน้อยในคลองนี่ค่ะนี่นี่นี่พี่น้องไปขอนที่ทางคุณค่ะเดี๋ยวจะว่าสิไปหันมุมกล้องด้านนู้นเด้อค่ะเด้อว่าสิได้ภาพบ่ ไปดูแล้วค่ะพี่น้องเขาบ่ให้ถ่ายค่ะพอเขาไปไกลเขาสิหนีเบิดเลยค่ะ เขาจะหลบเข้าตรงใบบัวหมดเลย ถ่ายได้ตรงนี้ที่เดียว เขาจะหนีหลบยายวาดไปเลยค่ะ ตรงนี้เยอะมากๆยายวาดไปแล้วเขาจะมากินข้าวกันค่ะพี่น้อง พอเราออกไปเขาจะมากินลุมกินข้าวกันค่ะพี่น้อง กลัวเขากลัวเขากลัวยายวาด เต็มแล้วค่ะพี่น้อง ออกมากินข้าวกันเต็มเลย เยอะมากเยอะมาก ตัวเล็กตัวน้อยเยอะจริงๆค่ะ เยอะมากมาก เยอะจริงๆ แต่พอเราจะถ่ายภาพเขาก็ดูว่าเราถ่ายเขาก็ หลบเราไปหมดเลย เยอะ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  นี่ค่ะพี่น้องพ่อยายบาทนี้มาสิมาเต็มฟังเลยค่ะ สิมาเต็มฟังเลยค่ะพี่น้อง ตัวน้อยๆนะคะไม่ตัวใหญ่ค่ะตัวเล็กๆค่ะเต็มฝั่งเลยค่ะ เออเขาไม่ให้เราถ่ายเนาะค่ะเนาะ พอเขาเห็นกล้องแล้วเขาก็จะหลบเขารู้เขารู้ดีว่าเรามาถ่ายเขาเนี่ยเขาหลบเลยเขาหลบกล้องก็ต้องถ่ายห่างๆถึงจะเห็นค่ะพี่น้อง ต้องถ่ายห่างๆถ่ายใกล้ๆก็ไม่ถ่ายเลย เจ้าเต่าก็อิ่มข้าวแล้วก็ไปหลบอยู่นู่น ในไอ้ กอบัวนู่น อิ่มแล้วไปเลย อิ่มแล้วไม่สนเราเลย อิ่มแล้วถอยเลย ถอยห่างอีกนิดเลย ไม่สนใจเราเลย ค่ะพี่น้อง ก็ เข้าไปอยู่ในแต่ใบบัวเย็นๆนะคะเนาะ พี่น้องโอ้ยพอยายวาดเผลอมาสิพี่น้องลุมกินข้าวอยู่เต็มฝั่งเลยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้เห็นบ่พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่มาลุมเต็มฝั่งเลยค่ะ จะมองเห็นไหมเนาะจะมองเห็นไหมเนาะ ดูพี่น้องดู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  มากันเต็มเลยค่ะ นี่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 มันตัวเล็กค่ะพี่น้องมันตัวเล็กค่ะพี่น้องหลายอีหลีหลายอีหลี หลาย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 พอเห็นเราก็จะหลบ เยอะจริงๆค่ะพี่น้อง เต็มทางคล่องทางฟังเลยค่ะ ตัวน้อยๆตัวไม่ใหญ่ค่ะตัวเล็กๆเยอะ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 มากๆค่ะ เยอะจริงๆค่ะพี่น้อง พอเราเอากล้องเข้าไปใกล้ๆเขาจะหลบไปหมดเลย พอยายว่าทางมาเขาจะมาขึ้นขึ้นมากินข้าวเต็มเลยค่ะ เขาอยู่ใต้ ลึกๆลึกๆค่ะเนาะนี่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  พอยายว่าถอยออกมา ก็จะมาเต็มเลยค่ะ เห็นไหมพี่น้องเห็นปะ ถ้าพอเห็นก็เป็นน้ำกล่องยายวาดเนาะค่ะเนาะหลายอีหลีค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ยายวาดกับพาพี่พี่น้องมาเบิ่งปลาคือเก่านะคะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้ มาชมปลาอยู่ในคลองน้ำหมู่บ้านคือเก่านะคะเนาะปลาหลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง มาจากออกกำลังกายแวะมาให้อาหารแวะมาให้อาหารว่าจะไม่ถ่ายนะคะแต่มันอดไม่ได้ปลาเยอะ อดใจไม่ไหวค่ะอดใจไม่ไหวสวยงามค่ะพี่น้อง พี่ว่าขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อพี่น้อง พาชมดอกไม้สวยๆ นี่ค่ะพี่น้องเฟืองฟ้าสวยๆสวยๆ พาเบิ่งปลาเนาะค่ะเนาะพาดูปลาชมปลา ข้างคลองเนี่ยข้างๆบ้าน ใกล้ๆคลองน้ำนะคะ กับภาพบรรยากาศเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กับภาพบรรยากาศสวยๆงามๆค่ะพี่น้อง ดอกไม้สีสวยๆชื่นใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุก love นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปยายวาดค่ะพี่น้อง ฝากตอนพี่น้องกับภาพดอกไม้สวยๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดรักกด love ให้ยายวาดนั่นด้วยค่ะเด้อกดกระดิ่งดำเพื่อสิบ่พลาด คลิปสวยๆกับปลาตัวเล็กๆของยายวาดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายวาดด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะบ๊ายบาย